สวัสดีค่ะ JK นบแนะนำให้ชมกับบ้านบรรยากาศบ้านสวนนะคะ แปลงนี้พื้นที่หนึ่งไร่ค่ะทุกท่านบรรยากาศบ้านสวนตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยค่ะโรงไม้ประดับพร้อมมีศาลานั่งเล่นให้พร้อมเลยนะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ บ้านสวนขนาดหนึ่งไร่ เข้าอยู่ได้เลยค่ะ จัดสวนไว้ครบแล้วนะคะ ตัวบ้านมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง แถมแอร์หนึ่งตัว แถมเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่อง แถมปั๊มฮิตาชิหนึ่งตัว และแทงน้ำ หนึ่งพัน ลิตรด้วยค่ะ อยู่ใกล้ตลาด เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้น อยู่ที่ตำบลหนองราชวัตร อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มองหาบ้านเชิงธรรมชาตินะคะ แปลงนี้บรรยากาศดีๆค่ะ สนใจนัดชมกันได้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมคุยโดยตรงกับผู้ขายได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ทางเราต้องลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ